นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องหลงกลมายาแต่งโดย Anutta ตอนที่ 28 อัลเบิร์ตรีบขับเปอร์เช่กลับมายังที่บ้านพักตากอากาศทันที แต่ทว่าเมื่อเขามาจอดรถกลับเห็นรถเบนซ์เปิดประทุนสีเทามาจอดรออยู่ก่อนแล้ว แน่ละเขาจำมันได้ดีว่ารถคันนี้เป็นของใคร ก็เพราะเขาเองนี่นาที่เป็นคนซื้อมันมาเอง เขาซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดของมารดา แม่ เขาเรียกเบาๆ คิ้วขมวดมุ่นด้วยความสงสัย ว่าแม่มาทำไมที่นี่ ก่อนจะเริ่มไม่สบายใจ เพราะยังจับต้นชนปลายอะไรไม่ออก เขารีบขยับตัวเข้าบ้านทันที เห็นคนของตนเองยืนก้มหน้ากุมมือตัวเองอย่างไม่รู้จะทำอย่างไรดี และพอจะเข้าไปส่วนรับแขกของบ้าน เขาก็ได้พบกับมารดา บิดา และเธอ จะเรียกว่าเซ็กซี่ มายหรือมายาวี ผู้หญิงที่นั่งอยู่ที่โซฟาตัวเดียว สวมชุดสีเหลืองนวลที่เขาเป็นคนเลือกให้เองกับมือ เธอโกรธจนไม่อยากจะมองหน้าเขา ไม่นับรวมมารดาและบิดาที่จ้องเขาท่าทางอย่างจะอ่อนใจและเหี่ยใจ โดยเฉพาะสายตาของมารดาที่ออกจะงอนเขาอยู่ในที โรเบิร์ต แม่มาทำอะไรหรอครับ โรเบิร์ตที่เขาพูดถึงนั้นคือ โรเบิร์ตที่เขาพูดถึงกอดอกนิ่งไม่พูดไม่จา ไม่ใช่เพราะฟังไม่ออกแต่ไม่อยากพูดมาก เรื่องในบ้านตนมักจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของศรีภรรยา นอกจากจะเกินเยียวยาห้ามไม่ฟังแล้วนั่นแหละเขาถึงจะลงมาจัดการ ด้วยตัวของเขาเองอย่างไม่มีข้อแม้ ลูกทำอะไรหนูมายาวี นี่ลูกก็ไล่น้องออกไปแล้ว แล้วทำไมยังมาลักพาตัวน้องออกไปจากที่พักตอนตีสองตีสาม มากักขังมาหน่วงเหนี่ยวเอาไว้ที่นี่ ธนพรต่อว่าเขาอย่างไม่ไว้หน้า เขาจึงถอนใจอย่างระอา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาสงสัยก็คงจะจริง มายคือเมียของผมนะแม่ เธอหนีผมมา มาสมัครงานที่นี่ ผมผิดตรงไหนที่ผมจะมาง้อเมียของผม อัลเบิร์ตพูดออกมาด้วยน้ำเสียงจริงจัง เขาเอาแต่จ้องเมียที่มีสีหน้าซีดเซียวและหลบตา ธนพรกับโรเบิร์ตที่หันมาจ้องเธอราวกับไม่เคยเห็น คนอย่างแกเนี่ยหรอจะเรียกผู้หญิงสักคนว่าเมีย โรเบิร์ตพูดอย่างไม่อยากจะเชื่อ จริงของคุณค่ะโรเบิร์ตพูดกับสามีแล้วหันมามองมายาวีอย่างไม่อยากจะเชื่ออีกคน จริงหรือจ๊ะหนูมายาวี เธอก้มหน้า หลบตา ใบหน้าซีดเซียวกลายเป็นแดงก่ำ เขาได้ผมแล้วและไม่ยอมรับผิดชอบคอยแต่จะหนี ผมก็เลยกัก ผมกักเธอไว้ขังไว้ ผมไม่ผิด เพราะผมหาเธอไม่เจอเป็นเดือนๆที่ไหนได้ เธอกลับมาหนี อยู่ที่นี่มาทำงานกับแม่แบบนี้จะให้ผมคิดว่ายังไง คำพูดตัดพ้อที่ฟังแปลกๆหูทำให้สองอาวุโสต่างมองหน้ากันอย่างมึนงง แต่ไม่นานก็คลายข้อสงสัย นี่แสดงว่าลูกชายของหล่อนคงสร้างวีรกรรมเอาไว้เยอะนัก จนทำให้สาวน้อยถึงกับต้องหนีมาอยู่ที่นี่นะสิ แต่คนอย่างอัลเบิร์ต คนที่ใครๆก็รู้ว่าเป็นคาสโนวานะหรอ จะทำถึงขนาดนี้ได้ ถ้าเขาไม่ได้รักไม่ได้หวงจริงๆ แต่มันก็ดูคุ้นๆ เพราะครั้งหนึ่งก็มีผู้ชายคนหนึ่งเคยเป็นเช่นนี้ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก ก็คนที่นั่งอยู่ข้างๆ ซึ่งเป็นพ่อของอัลเบิร์ต โรเบิร์ตนี่แหละ อดีตของเขาก็เคยเป็นเสือผู้หญิงมาก่อน ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ครอบครองเธอ เลิกกับผู้หญิงชั่วคราวของเขาทุกคน จนธนพรวางใจว่าเขาจะยอมทำทุกอย่าง ยอมเปลี่ยนตัวเองเป็นโรเบิร์ตคนใหม่ เธอจึงยอมตกลงแต่งงานด้วย มาจนถึงตอนนี้โรเบิร์ตก็ยังรักษาสัญญา มีแต่เธอคนเดียว เธอจึงคิดว่าอัลเบิร์ตคงเหมือนพ่อของเขานั่นแหละ เชื้อไม่ทิ้งแถว หนูมายาวี อัลเบิร์ตพูดจริงหรือเปล่าลูก ธนพรขยับตัวเข้ามานั่งตรงที่วางแขนที่เธอนั่งอยู่ ท่านกุมมือของเธออย่างไม่นึกรังเกียจที่เธอมีฐานะต่ำต้อยกว่า จนหญิงสาวต้องเงยหน้าสบตาท่าน แต่แล้วก็จนใจที่จะพูด ผมพูดให้ก็ได้แม่ อัลเบิร์ตนึกรำคาญใจเหลือเกิน จึงจำเป็นต้องพูดขึ้นมาเสียเอง ผมตามจีบเธอมานานแล้ว แล้วก็ทำทุกวิถีทาง แต่เธอไม่ยอมขึ้นเตียงกับผม ผมก็ง้อสารพัด จะให้โน่นให้นี่ก็ไม่เอา ยิ่งเขาพูดเธอก็ยิ่งหน้าแดงก่ำ ทั้งอับอายทั้งนึกโกรธ ที่เขาเอาเรื่องของเธอมาฟ้องแม่ เงียบไปเลย แก อาเบิร์ต แกออกไปรอข้างนอก แม่จะพูดกับหนูมายาวีเอง จบคำพูดที่แสนเด็ดขาดของมารดา โรเบิร์ตก็ลุกขึ้นยืน ออกไปกับฉัน พ่อของเขาชวนทำให้คนหวงเมียทำหน้าไม่ถูก แต่ก็จำใจเดินออกมากับบิดา เดินเคียงกันไปบนชายหาด ทิ้งให้ธนพรทำหน้าที่แม่ที่หวังดี เธอหลอกผม เธอคือมายาวี เป็นผู้หญิงคนเดียวกับคนที่ผมคิดว่าถ้าได้เจอกับผู้หญิงคนนี้เซ็กของผมคงจะเสื่อม ฉันไม่เห็นเข้าใจ เธอหลอกแกยังไงวะ โรเบิร์ตถาม ก็ พอมาถึงตอนนี้ก็เลยพูดไม่ถูก สรุปว่าเขาไม่ได้หลอกแก แค่เขาไม่ได้บอกว่าเขาคือผู้หญิงคนเดียวกัน นี่สรุปว่าแกโง่เองที่ดูไม่ออกอย่างนั้นใช่หรือเปล่า คำว่าโง่ของโรเบิร์ตกระแทกใจของเขาอย่างจัง มันทำให้เขาถึงกับทำหน้าบิดเบ้เหมือนกลืนยาขม โรเบิร์ตจึงหัวเราะ แต่แกก็ทำไม่ถูกเหมือนกัน ฉันไม่เห็นด้วยที่แกเอาตัวเขามากักขังหน่วงเหนี่ยวแบบนี้ ไม่คิดบ้างหรือไงว่าถ้าเขาหลุดออกมาแล้วไปแจ้งตำรวจแกจะทำยังไง เขายักไหล่ไม่สนใจหรอกต่อให้เธอแจ้งตำรวจเขาก็จะอ้างว่าเธอเป็นเมียของเขา ผมสัญญากับเพื่อนของเขาเอาไว้แล้วว่าผมจะดูแลและรับผิดชอบเธอทุกอย่าง เขายอมรับด้วยความเต็มอกเต็มใจ ดีมาก เป็นลูกผู้ชาย กล้าทำก็ต้องกล้ารับ ลูกเขามีพ่อมีแม่ ธรรมเนียมคนไทยไม่เหมือนชาวต่างชาติ อีกอย่างเธอก็เป็นคนดี ฉันชอบเธอนะ ตลอดเวลาที่เด็กคนนี้ทำงานอยู่ที่นี่มีแต่คนรักเธอ ฉันไม่ชอบผู้หญิงที่แกควงมาเลยสักคน ต่อไปนี้ก็ทำตัวดีๆกับเธอล่ะ แสดงความจริงใจต่อเธอให้มาก อ้อ เรื่องรักก็สำคัญสำหรับผู้หญิงนะ อย่าลืมบอกรักเธอ เธอจะได้ไม่เข้าใจอะไรผิดๆ เหมือนที่แม่แกเคยเข้าใจฉันผิดมาโดยตลอด กว่าแม่แกจะยอมแต่งงานกับฉัน รู้ไหม ฉันต้องง้อนานจนแกเกือบจะคลอดออกมานั่นแหละ โรเบิร์ตเล่าถึงความหลัง เรื่องที่ชายหนุ่มซึ่งเป็นสายเลือดเพียงคนเดียวแท้ๆกลับไม่เคยรู้มาก่อน แต่พอมารู้ถึงตอนนี้ เขาก็คงจะมีความเชื่อมั่นว่า เขาจะต้องง้อเธอให้ได้ ไม่อย่างนั้นก็ยังมีไม้ตายอีกอย่าง นั่นก็คือแม่ของเขานี่แหละ ที่จะง้อให้เธอกับเขา คาสโนวาคิดอย่างเจ้าเล่ห์ จบแล้วนะคะ หลงกลมายา สองคลิปนี้ ตาต้องขออภัยนะคะ มีเสียง ของแม่กับพ่อลอดเข้ามาเนาะก็ เขาเถียงกันครับพ่อของตาเขาป่วยนะเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ แล้วแม่เขาก็เสียงดังนะคะ คือก็ดุเขานั่นแหละเหมือนให้เขารู้เรื่องให้เขาแบบ กระเตื้องขึ้นอะไรเงี้ยนะคะตาก็ต้องขอโทษที่มีเสียงอะไรเข้ามา คือมันอ่านไปแล้วนะคะแล้วก็ บอกตามตรงว่าไม่อยากเริ่มใหม่เพราะมันดึกแล้วนะคะตาก็อยากพักผ่อนเนาะทำงานมาตื่นมาตั้งแต่ตี 4เนาะ ตาก็ อยากพักเนาะมันเป็นเวลาที่สมควรที่จะต้องพักผ่อนแล้ว ตาต้องตื่นแต่เช้าทุกวันนะคะทำงาน เนาะกว่าจะได้นอนมันดึกค่ะ ก็ถ้าไม่พอใจก็กราบขออภัยด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปของตาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ต่อฝากชมผู้สนับสนุนนะคะเรื่องเดิมเนาะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ